ครันี้มาเชิงคำว่าผีผีทุกคนรู้จักผีผีภาษาคนตามออก็ตามที่คนเขาเชื่อกันรู้จักกันว่าผีเป็นอย่างไรผีตัวไหนเป็นอย่างไรผีที่ไหนเป็นอย่างไรก็ผีผีปีศาจตามที่เชื่อกันนี่ละผีในภาษาคนแล้วก็ผีในภาษาธรรมหมายถึงภาพ ที่อวิชชาสร้างขึ้นสิ่งที่ความโง่สร้างขึ้นนั่นเจอกันอะไรก็ตามใจนั่นแหะคือผีพอไม่โง่ไม่สร้างผีก็ตายหมดนะ่ะพอโง่สร้างขึ้นมาผีก็กลับมาผีก็มาผีจะหายจะสูญหายไปเพราะเ,เ,เขาหยุดโง่เพราะเ,เลิอกอวิชชาเสียผีก็จะไม่มีเหลืออยู่ ถ้าความโง่หรืออว,วิชาย,ยังมีอยู่เหลืออยู่ในจิตใจของคนในโลกผีก็ยังอยู่ในโลกเพราะว่าความโง่มันสร้างขึ้นมาให้เป็นผีสำหรับกลัวสร้างขึ้นมาเองแล้วก็สำหรับกลัวเองด้วยนี่คำว่าผีในภาษาคนกับผีในภาษาธรรมในภาษาคนก็เชื่อผีมีจริงอย่างนั้นอย่างนี้ก็ทำก็ไปตามภาษา มีพิธียีดีซองใหญ่โตคือผีในภาษาธรรมเรีกว่าความโง่สร้างขึ้นมาเลิกโง่เสียผีก็ตายหมด